สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆครับในการเดินหน้าเข้าซองครับแต่เป็นซองเฉียงครับนะครับมีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์เข้ามาถามว่าพี่ตั้มคะเมื่อวานหนูเดินหน้าเข้าไปซองที่เป็นซองเฉียงๆที่บ้านคุณลุง ก็ด้านข้างก็ไปคู่รถกระบะเต็มที่เลยทำให้เสียใจมากๆเลยก็ต้องซ่อมรถกระบะของคุณลุงด้วยซ่อมรถตัวเองด้วยเจ็บใจมากๆรถก็เพิ่งป้ายแดงพี่ตั้มทำยังไงหนูถึงจะเดินหน้าเข้าซองฝั่งขวามือโดยที่เป็นซองเฉียงนะเดินเข้ายังไงโดยที่ด้านข้างไม่ไปคูดนะครับเราก็ไม่กินพื้นที่เยอะเกินไปเพื่อเหลือพื้นที่คันอื่นให้เข้าจอดได้พี่ตั้มมีวิธีการยังไงในการเข้าซองบ้างไหมคะหนูเป็นมือใหม่หนูจะรอดูคลิปนะคะถึงน้องคนนี้ด้วยนะนะครับที่ข้อความมานะครับก็อยากจะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวผมทำคลิปให้แล้วนะครับวิธีการนะครับในการเดินหน้าเข้าซองซองเฉียงฝั่งขวามือนะครับ มือใหม่เป็นกันเยอะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะพอแล้วใช่ไหมครับกดแล้วใช่ไหมครับไปไปดูกันครับ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับเวลาเดินหน้ามา เราจะเลี้ยวขวาเข้าซองด้านหน้านะครับมันเป็นซองเฉียงนะนะครับวิธีการกะระยะนะครับเพื่อนๆอาจจะกลัวว่าด้านข้างรถเราจะไปคูดท้ายรถกระบะนะครับก็จะจอดห่างไปหน่อยพอจอดห่างปุ๊บอ่ะก็จะโดนเพื่อนว่าแล้วทำไมจอดห่างไม่เว้นที่อ่าเว้นจอดห่างแล้วเกินไม่เบียดเข้าไปหน่อยที่จะได้มีเหลือเฟือให้คนอื่นได้จอดบ้างนะครับก็จะกลัวนะครับ วิธีการเดินหน้าเข้าจอดด้านเฉียงแบบนี้นะครับโดยที่ ไม่ทิ้งระยะห่างมากเกินไปแล้วก็ไม่เบียดมากเกินไปนะครับวิธีการเป็นแบบนี้ครับนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะเดินหน้าเข้ามานะครับใช้หลักการแบบนี้ครับนะครับเดินหน้าเข้ามาปั๊บนะครับ ทิ้งระยะห่างนะครับ จากขอบทางมาถึงรถเรานี่ประมาณครึ่งคันรถนะนะครับแล้วเดินหน้ามาครับสิ่งสำคัญนะครับคือกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ ถ้ากระจกมองข้างฝั่งขวาเลยท้ายรถเลยเลยไฟท้ายเขานะครับพอเลยปุ๊บนะครับหมุนขวาครับหมุนให้หมดเลยนะครับหมุนให้หมดเลยครับแล้วตีโค้งมาครับค้างไว้นะครับ หมุนหมดละค้างไว้ครับพอเรามีความรู้สึกว่าเราขนานกับรถด้านข้างปุ๊บคือล้อตรงครับ แล้วขับไปตรงๆครับแล้วให้ตัวเรานะครับตรงกับประตูนะครับตรงกับประตูรถที่จอดอยู่ทางขวามือครับปุ๊บอ่าพอตรงปุ๊บเรียบร้อยครับ อ่านะครับทีนี้ก็ ใส่เกียร์ พี ปุ๊บ แล้วก็ลงไปทำธุระได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกครับว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อเราจอดเรียบร้อยแล้วนะอ่ะไปดูกันครับ อ่า ปึ๊บนะ ไปดูกันครับ มาดูฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับมีพื้นที่นะครับ อ่าตรงนี้มันกว้างอยู่แล้วนะนะครับส่วนพื้นที่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับว่ามีพื้นที่ในการเปิดประตูได้นะครับแล้วก็ขนานกับซองขนานกับ ขนานกับรถเขานะนะครับก็จะทำให้เราเปิดประตูได้นะครับมีพื้นที่พอประมาณให้เราเปิดประตูได้นะครับโดยที่เราไม่ ไม่ไปกินฝั่งซ้ายเยอะเกินไปนะครับนี่ก็คือวิธีการกะระยะนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจดังนี้นะนะครับในการเลี้ยวเข้าทางขวามือนะครับที่เป็นซองเฉียงนะนะครับเทคนิคง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือใช้กระจกมองข้างในการกะระยะนั่นเองนะครับรถเพื่อนๆที่เป็นรถซิตี้รถซีดานรถสี่ประตูรถห้าประตูรถเก๋งทั่วไปนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับรถกระบะก็ใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่ารถกระบะเราต้องให้กระจกมองข้างเลยไปมากกว่ารถเก๋งหน่อยนึงเท่านั้นเองก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่ากระบะตอนมันยาวกว่านะครับเมื่อกระบะความยาวมันยาวกว่าเราก็ต้องให้กระจกมองข้างเลยไปเยอะกว่านั่นเองครับและก็นะครับเมื่อเลี้ยวเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ให้ตัวเรานะครับตรงกับประตูรถที่จอดอยู่ด้านข้างทางฝั่งขวามือนะครับเมื่อรถตรงเรียบร้อยปุ๊บอ่าตัวเราตรงกับประตูปุ๊บเราก็จอดได้เลยนะครับในการจอดเฉียงนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับเวลาเพื่อนๆกะระยะก็ดูดีๆแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการกะระยะนะครับในการเลี้ยวเข้าซองเฉียงฝั่งขวามือนะครับวิธีการง่ายๆครับที่มือใหม่มองข้ามที่มือใหม่ยังไม่รู้นะครับถ้าใครรู้แล้วทีนี้นะครับลองนำไปฝึกลองนำไปปฏิบัติดูนะครับง่ายๆเลยครับโดยใช้กระจกมองข้างนั่นเองครับในการกะระยะนะนะครับถ้าเพื่อนๆมือใหม่คนไหนนะครับยังไม่ทราบและเพิ่งมาเจอคลิปอันนี้โอ้ถูกใจมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหานะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะใครไปเจออะไรมาบ้างใครเคยเจออุบัติเหตุแบบนี้บ้างหรือว่าใครทำแล้วผ่านฉลุยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอ่าอยู่ตรงนี้นะนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยเข้ามาคุยกันได้เลยนะนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมแก้ปัญหาให้อยากให้ผมดูว่าตรงส่วนนี้ต้องแก้ยังไงอะไรยังไงนะครับก็สามารถจอยเข้ามาใน Facebook นะครับอ่าเจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ